แม่สวัสดีครับ
ดีค่ะ
แม่เสียใจเสียใจด้วยนะ
ค่ะเออถ้าเราจะเอาร่างน้องกลับมาทำพิธีทางที่ประเทศไทยอีกอย่างเงี้ยค่ะ ครูโก้พอจะช่วยได้ไหมคะ น้องกลับมาเป็นเป็นร่างกายเนาะแล้วก็เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ประสานทางสถานทูตให้นะครับ แต่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันหยุดนะครับ ได้รับแจ้ง จากทางโรงเรียนว่าน้อง น้องดอมหมดสติในห้อง นะครับซึ่งวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวัน หยุด ของนักเรียนทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็ คุณครู ประจำหอเนี่ยก็ เข้าไปพบ นะครับหมดสติอยู่ในห้องทางคุณครูเองก็เลยแจ้งโรงพยาบาลที่ใกล้ แล้วก็ทางโรงพยาบาลเองก็ก็ได้ได้ดูแล ตลอดเวลา สองสามวันที่ผ่านมานะครับ เอ่อ เมื่อวานน่าจะเป็นเมื่อวานนะครับ ทางโรงพยาบาลได้แจ้งได้แจ้งว่าการหายใจ นะของของน้องดอม ค่อนข้าง อ่อนลงแล้วก็ เขาเรียก ไม่ตอบสนองนะครับไม่ตอบสนอง
ของน้องดอมคุณแม่
แม่สวัสดีครับ
ดีค่ะ
แม่เสียใจเสียใจด้วยนะ
ค่ะเออ โค้ชคะ
ครับ
คะ แม่แม่อยากรู้ว่าตอนนี้อะค่ะ
ครับ
ที่น้องที่ร่างน้องอยู่ตรงตรงโน้นนะคะโค้ช
ครับ
พิธีกรรมทางศาสนาที่จะไปเชิญน้องออกจากห้อง แม่ก็ไม่รู้จักวัดจากพระที่ไหนที่นั่นนะคะ พี่โก้พอจะช่วยได้ไหมคะ
ครับ ก็ต้องช่วยให้ถึงที่สุดนะครับแม่เพราะว่า
แล้วแล้วคุณโก้คะถ้าถ้าเราจะเอาร่างน้องกลับมาทำพิธีทางที่ประเทศไทยอีกอย่างเงี้ยค่ะ ครูโก้พอจะช่วยได้ไหมคะ
ผมต้องช่วยอยู่แล้ว
ขอ
เราเรา
ขอโทษนะคะ
เราก็เราก็อยากให้ น้องกลับมาเป็นเป็นร่างกายเนาะแล้วก็เรา เราก็อยาก
ผมต้องช่วยช่วยอยู่แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ประสานทางสถานทูตให้นะครับ
เพราะว่าครอบครัวเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะครูโก้
นะ เข้าใจครับเข้าใจ
น้องก็เป็นเหมือน เกือบเขาก็เกือบจะเป็นเสาหลักในครอบครัวเราแล้วเนาะฝากฝากฝากให้ครูโก้นำรนำร่างน้องกลับมาที่บ้านนะคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ประสานให้
ตอนนี้ตอนนี้ค่ะ
แม่เข้มแข็งไว้นะครับแม่เข้มแข็งนะ
ค่ะ
คุณคุณแม่ขา เท่าที่ทางมูลนิธิเข้าใจและสถานทูตแจ้งเรามาเมื่อตอนเย็น สถานทูตแจ้งว่าสถานทูตได้คุยกับครอบครัวแล้ว
ค่ะ
และครอบครัวยืนยันที่จะเป็นการส่งอัฐิหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะตอนแรกตอนแรกแม่ แม่ก็ ไม่รู้ แม่ก็ไม่รู้ค่าใช้จ่ายเพราะว่าแม่ก็ดูแต่ บางคนก็บอกว่าค่าใช้จ่ายถ้าเอามาเป็นร่างก็จะหมด หลายแสนที่บ้านเราก็ไม่มีเงินค่ะหรือว่า เราเมื่อเช้าเราก็โทรเราก็โทรไปหาคุณคุณเปิ้ลเราก็ได้ปรึกษากันแล้วอะค่ะ
ค่ะ
บอกว่าเออ ถ้าถ้ามันเยอะเพราะว่าเราบ้านเราก็ยังมีเด็กอยู่หลายคนที่ยังเรียนไม่จบนะคะเพราะว่า
ค่ะ
น้องก็ไปแล้ว
เดี๋ยว
ถ้าไม่ได้จริงๆเราก็ จะไป เท่าที่เรามีอะค่ะเราก็คงจะเป็นอัฐิกลับมา
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราเห็นครูโก้อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
อยากรู้ว่า
เดี๋ยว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 
ครูโก้พอจะ ร่างน้องกลับมาได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก็ประสานกับทางสถานทูต
ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าถ้า
ครับครับ
ถ้าถ้าหนูจะพูดแบบ งงไปงงมาค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโก้ปรึกษาทางสถานทูตแล้วก็คุยคุณเปิ้ลนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะพยายามช่วยเต็มที่แล้วกันนะคุณแม่เนาะ
พอ ใช่